ครับสำหรับเพลงยอมก็จะมี คนถามผมเกี่ยวกับว่าไอ้ลายที่คล้ายๆเสียงเปียโนตอนหัวเนี่ย มันใช้กีตาร์เล่นเนี่ยหรือว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็มันก็ใช้กีตาร์เล่นนะแต่ว่าเพลงนี้มันเป็นเพลง G minor เพลงในคีย์ G minor ทีนี้เวลาจะเล่นอะไรที่คล้ายเสียงเปียโนเนี่ยมันจะต้องใช้สายเปล่า ซึ่งอยู่ในคีย์ G minor มันลำบากสำหรับผมนะตอนนั้นนะ ซึ่งถ้าเป็น A minor เนี่ย สเกลที่อยู่ใน A minor เนี่ย E ก็อยู่ A สาย 5 ก็อยู่ D ก็อยู่ คือพูดง่ายทุกสายเนี่ยอยู่ในคีย์ A minor ได้หมดเลย ก็คือหรือว่า C major กับ A minor ก็เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่นอะไรที่เรียนแบบเสียงเปียโนเนี่ยมันจะง่ายหน่อย แต่ก็ไม่ได้ว่าคล้ายแบบมากมากมากหรอก ถ้าเล่นเป็นแบบเป็นสเกลกีตาร์ธรรมดานะเหมือนที่ผมเล่นในคอนเสิร์ตตาลูที่ก็เป็น ทีนี้เราเปลี่ยนมาเป็น A minor แต่ว่าตอนที่อัดเสียงเนี่ยผมจูนสายทั้งหมดลงไปเป็น D ก็คือพูดง่ายถ้าผมเล่น A minor ตรงนี้ แต่ว่าเสียงที่ออกมาจะเป็น G minor นะ ทีนี้เราจะเล่นเป็น แบบในที่ผมเล่นแบบในห้องอัดนะ ส่วน <coughs> ริทึมที่อยู่ในเพลงก็ อาจจะมีท่อนที่น่าสนใจก็จะเป็นท่อนสร้อยฝืนทนใจเสียเวลาเปล่าก็เป็น ตรงนี้ผมจะเป็น E flat บวกตัว 9 เข้าไปเป็น add 9 นะ คิดช้าๆนะ โอเคส่วนท่อนโซโล่ ต้องเปลี่ยนกีตาร์มาเป็น22เฟสแล้วก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมไปแกะลูกตรงนี้มานะลองเล่นช้าๆดูว่าหวังว่าคงจะเหมือนที่สุดนะ ผมจำได้ว่าผมได้ไอเดียนี้มาจากสตีวี เรย์ วอนก็คือเอาโน้ตตัวที่ สมมติเราเล่น G G เติมโน้ตตัวนี้เข้าไปก็เป็น G sharp หรือว่าเป็น A flat ก็ได้นะเป็นประมาณว่า flat 9 9 ก็คือตัว A โน้ตตรง pentatonic ตรงนี้ก็คือเราจะเพิ่มโน้ตตัวที่ flat 9 เข้าไป ก็คือ A flat แล้วก็จะมีโน้ต flat 5 ซึ่งเป็น ปกติของเพลงบลูส์อยู่แล้วใช่ไหม ตรงนี้ เป็น flat 5 ตรงนี้